ฟันเลื่อยไม่คม มีวิธีการลับคมง่ายๆ ไปชมกันเลยครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมดอนสาระงานช่างเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาทำการแบ่งปันเทคนิคหรือวิธีในการลับคมเลื่อยตัดไม้นะครับ ทุกท่านเนี่ยคงเคยเจอปัญหานี้แน่นอนนะครับ เวลาเราใช้งานผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับ ความคมของเขาเนี่ยก็จะเริ่มหายไปนะครับทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ย เลื่อยไม่คมนะครับ ประสิทธิภาพในการใช้งานก็จะลดลงไปด้วยนะครับ วันนี้ครับผมก็เลยจะมาทำการแบ่งปันเทคนิคหรือวิธีในการลับคมเลื่อยตัดไม้ประเภทนี้ให้กลับมาคมเหมือนเดิมนะครับ ให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็จะเป็นตะไบนะครับ ตะไบนะครับ ให้ทุกท่านหาซื้อ อ่าขนาดที่เหมาะสมกับฟันเลื่อยของเรานะครับ ตัวอย่างเช่นของผมนะครับ อ่า ตะไบของเรานะครับ จะต้องเข้าที่ช่องฟันเลื่อยของเราได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นอันกลมนะครับ สามารถใช้แบบแบนก็ได้เช่นกันนะครับ หลังจากที่เราทำการเตรียมตะไบมาแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องดูนะครับ เราต้องดูฟันเลื่อยให้เป็นก่อนนะครับ ว่าความคมของเขาเนี่ยมันชี้ไปทางไหนนะครับ อ่าอย่างของผมนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของซิกแซกนะครับซิกแซกในที่นี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะอ่าความคมเนี่ย จะชี้มาด้านนี้นะครับ ตัวนี้จะชี้ไปด้านนี้ ตัวนี้จะชี้ไปด้านนี้นะครับ จะเป็นรูปร่างลักษณะของซิกแซกนะครับ ของใครเป็นแบบไหนนะครับ วิธีการลับคมก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับฟันเลื่อยอันนี้เนี่ย ความคมของเขานะครับ ความคมของเขาเนี่ย จะชี้มาด้านนี้นะครับอันนี้อันนี้เนาะอันนี้จะชี้ไปด้านนี้ วิธีการลับคมนะครับ เราก็ แบบนี้นะครับ ถือให้มันถนัดมือหน่อยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆ อันนี้ความคมมาด้านนี้ อันนี้ความคมไปด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปร่างลักษณะของซิกแซกสลับกันไปนะครับ แล้วก็ฝนนะครับ อ่าถู ถูตามความคมของเขานะครับ อ่าแบบนี้ นะครับ สมมุติว่าเราไล่ฝั่งนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ เราก็กลับมาอีกด้านหนึ่ง แบบนี้นะครับ เราก็มาทำการฝนคมอีกข้างหนึ่งนะครับ แบบนี้เลย อันนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับ ก็อาจจะรีบหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ คือง่ายๆนะครับ ให้เราจำขึ้นใจเลยเนาะความคมของเขาชี้ไปทางไหนนะครับ แล้วก็ฝนตามนั้นนะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับ ใครที่เคยเจอปัญหานะครับ เลื่อยตัดไม้ไม่คมนะครับ ก็สามารถนำวิธีนี้เนี่ยไปใช้งานกันได้นะครับ เราฝนคนเดียวได้นะครับ ไม่ง่ายอ่าไม่ยากนะครับ ไม่ยากเนาะ ก็ลองทำตามกันดูนะครับ ใครที่เคยเจอปัญหาเลื่อยไม่คมนะครับ รับรองว่ากลับมาคมเหมือนเดิมแน่นอน ใช้งานได้ผลแน่นอนนะครับ ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ โอเคนะครับ ใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับ แล้วเราเจอกันใน อี พี ถัดไปครับผม